คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเราได้รู้จักพี่บี้สุกฤษฎิ์ในฐานะศิลปินมากความสามารถ
ครับ
ผลงานเนี่ยมีออกมาเยอะแยะมากมายการอยู่บนเวทีก็เป็น
อืม
entertainer ที่ดีด้วยทำให้เราสนุกมีความสุขทุกครั้งเลยนะคะและนี่แหละค่ะสำหรับระยะเวลา
ครับ
10 ปีที่ผ่านมาก็เลยเกิดการเฉลิมฉลองขึ้นมา
ใช่
ผ่านคอนเสิร์ตนี้ค่ะบี้สุกฤษฎิ์ LOVE 10 ปีไม่มีหยุดซึ่งจะจัดในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับผมได้มีโอกาสไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งใหญ่นี้มา
ค่ะ
ขอบอกเลยว่าโอ้โหนี่แค่แถลงข่าวสุดยอดมากโชว์ร้องโชว์เต้นอยากให้แฟนๆได้ชมคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆ
ค่ะ
พูดเองอาจจะไม่เชื่อให้พี่บี้มาพูดเองดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่บี้
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ะ อ๋อไม่เชื่อค่ะไม่เชื่ออ๋อ
ไม่เชื่อครับเมื่อวานเขาเป็นพิธีกรมา
ไม่เชื่อเป็นยังไงบ้างเมื่อวาน ค่ะ
โอ้โหสนุกมากไงแล้วต้องให้เขาพูดเดี๋ยวผมพูดเองเดี๋ยวอวย
อ๋อเป็นไง
สนุกมากจริงๆ
ครับ
คุณ
สนุกมากเพลงของพี่บี้นี่มีการเอามาทำใหม่แล้วก็มันกว่าเดิม
นี
ครับ
่
เมื่อวานก็ได้โชว์ในจังหัวใจเวอร์ชัน
ครับ
ค่ะ
พิเศษนะครับจะเป็นกลิ่น
ครับ
EDM เล็กๆ
นี
แล้วก็เป็น
่
I Need Somebody เวอร์ชันพิเศษแล้วก็จะรวมเพลงโทรมาว่ารัก someone เพลงมากมายเรามีขนานนามของมันนะ
ครับ
ค่ะ
แบบขำๆว่า
ฮะ
I need someone ที่จะโทรมาว่ารักมากมายนะคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรวมกันหมดเลย
รวม
ในงานแถลงข่าวเมื่อวานจ้ะ
นี
อ๋อเมื่อวานนี้เห็นออฟโมเมื่อสัก
่
โมว่า
ครู่บอกว่าโอ้โหนี่มันมากเหมือนดูคอนเสิร์ตแล้วอะ
ไม่ได้โม้นั่นคือพูดความจริง
อ๋อพูดความจริง
น่า
เฮ้ยเราไม่ได้ไปเราเลยรู้สึกแบบเฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้แปลว่าในคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
แฟนๆจะได้ยินเพลงเก่าๆของพี่บี้ตลอด10 ปีใช่ไหมฮะ
ครับ แน่นอนครับที่งานแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยเราทำให้เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นแต่ว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมียาวกว่านี้เยอะกว่านี้สนุกกว่านี้แน่นอนจ้ะ
ค่ะ บรรยากาศนะคะนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อวานใช่ไหมคะ
เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานจ้ะ
ครับ นี่คุณดูจะไม่ให้เป็นคอนเสิร์ตได้ยังไง
สนุกกันแบบสุดเหวี่ยง อิจฉาคุณมากเลยค่ะคุณออฟเมื่อวานนี้
ครับ จริงๆเมื่อวานนี่เราน่าจะขายบัตรเข้าชมกันเลยนะ <laughs> ผมเพิ่งเห็นภาพตัวเองเนี่ย
เอาตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอฮะ
ว่าเหมือนคอนเสิร์ตเลยเพราะตอนซ้อมเราไม่เห็นว่าข้างหลังเขามีการทำอะไรกันบ้างใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ยิงสงแสงเวลาจอเจอโอ้ดีเลยครับ
ลุงนี้น่าขายบัตรไปเลย
ขายบัตรไปเลยครับ
ร้อนเงินเหรอคะช่วงนี้ เอาตั้งแต่ตอนแถลงข่าวเนาะ
เอาไปเล่นสงกรานต์ซะหมดไง
อ๋อแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
ครับ
ขายบัตรไปแล้ว
ขายตั้งแต่ตอน 10 โมงใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
คือได้ข่าวมาสดๆร้อนๆเลยว่า
ครับ
ขายดีมาก
ขายดีมาก
จนมีคนนอยกันแล้วนะตอนนี้นะ
แฟนๆพี่บี้เริ่มนอยแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมนอยรู้ไหม
ใช่ ทำไม
นอยว่าแบบบางทีเขาอยากใกล้ชิดแต่ซื้อไม่ทัน
เออ
ใช่
เออ
ก็ยังตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะพยายามกันอีกนิดนึงนะครับก็ยังพอยังมีที่อยู่บ้างนะใคร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถจับจองกันได้
พี่บี้เนี่ยคือคนมาซื้อบัตรกันเยอะขนาดนี้นั่นหมายความว่าแฟนๆเขาคิดถึงพี่มากนะ
ครับ ครับ
อืม
คิดถึงเขาคิดถึงเพราะว่าเขาจะบ่นคิดถึงมาตลอด
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งล่าสุดเนี่ยคือปี 2554 เนี่ยผ่านมา 5 ปีนี่คือ
โอ้นี่ 59
โห5 ปี
59 เขาก็จะพยายาม
ฮะ
ไปบอกคนนั้นคนนี้คิดถึงเจอพี่บี้ก็เจอตามรายการนี้ก็คิดถึงพี่บี้อยากดูคอนเสิร์ตอยากดู
ครับ อืมอืม
ค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่อยากมีส่วนร่วมในคอนเสิร์ต
ครับ
พอเราเริ่มเล่น Instagram ก็จะมาคอมเมนต์ Instagram เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตพี่บี้นะ
ฮะ
อืม
พอพี่บอยเริ่มอินสตาแกรม <laughs> ก็เลยย้ายไปคอมเมนต์ในคอมเมนต์พี่บอยบ้าง
เข้าไปคอมเมนต์ของพี่บอยเลยเหรอ
กับนายโดยตรงเลยจ้าอะไรอย่าง
อ๋อ
นี่
เงี้ย
อ๋อ
เราป้องปากอย่างนี้ช่วยได้ไหม
<laughs> อะไรแบบนี้ก็จะมีกระแสของความคิดถึงมาแล้วก็เลยเอ๊ะ
ครับ
ค่ะ
เวลานี่แหละประจวบเหมาะพอดีเพราะเวลาช่วงเวลาที่ผ่านมาเราไปเล่นละครเวทีต่างประเทศบ้าง
อ่า
ค่ะ
ทำละครบ้างปล่อยซิงเกิลบ้างทำงานต่างๆยังไม่ว่าง
อืม
เวลาเนี่ยประจวบเหมาะพอดีเพลงที่ออกมาเรามีเพลงมากขึ้นจากครั้ง
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่แล้วใช่ไหมฮะก็เลยอ่ะเอามารวมกันรวมความคิดถึงด้วยมาเป็นคอนเสิร์ตนี้
นี
นี่
เป็นเฉลิมฉลอง10
่
ปีของพี่บี้เลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วเราจะมีเพลงใหม่ๆอย่างเมื่อกี้พี่บี้บอกไปจังหวะหัวใจ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เวอร์ชั่น
ครับผม
2016 ทีนี้10
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่บี้ครับผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
มันมีจังหวะอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างฮะในชีวิตพี่บี้
มันก็มีหลายจังหวะนะ ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆก็เป็นจังหวะขบเพาะใช่ไหม
<laughs> วัยรุ่น
<laughs>
จังหวะของพอชอบ
วัยรุ่น วัยหน้าใสอะไรเงี้ยจังหวะก็จะเต้นแบบ
<laughs> ว่าตอนนี้ก็หน้าใส
เฮ้ยจริงเหรอเอ้ยขอบคุณ
สาย
ฮะ
มากครับโอ้ยบ้าผู้ชายชมกันเอง
เอ้ย งั้นเปลี่ยนเป็นผู้หญิงหน้าใสค่ะ
ไว้ก็พอจังหวะก็จะเป็นเต้นแบบจังหวะเขินอาย
ค่ะ
อ่า
หน่อยอะไรเงี้ยก็มี
เต้นยังไงคะเขินอายขอดูนิดนึง
ตึบตึบเอ้ยตึบตึบเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเต้นยังไม่เท่าไหร่แต่เสียงเนี่ยนะคะพี่
มันก็มีการเขินอายบ้างเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ตึบตึบเอ้ยเอ้ยเขินอายอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
แล้วจังหวะต่อมา
ต่อมาสมมติจังหวะที่เราแบบเริ่มแบบ
มีข่าวกับผู้หญิงสาว
มีข่าวกับสาวๆบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยจังหวะก็จะแบบระริกระรีตื่น
โอ้เริ่มโตแล้วนิดนึงแล้วสิ
ๆฮะ
เต้นตึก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 แล้วรีบแล้วสักแป๊บหนึ่งเจอนักข่าวสัมภาษณ์ไม่ทราบคุณไปใครมาปะ
อ่ะ เออ
โต๊ะตึกโต๊ะตึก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  จังหวะเปลี่ยนเลยโดนนักข่าวสัมภาษณ์จังหวะเปลี่ยนเลย
จนสุดแล้วก็เลยต้องไปบวชเลยเหรอฮะ
จังหวะบวชจังหวะก็จะจังหวะสงบ
อ่
อ่า
ตึกตึก
า
พุทโธ
เออ โอ้นี่สงบจริงฮะ
จังหวะ
ตอนนี้เงียบทั้งประตูเลย
ดูเงียบเลย
เออ จังหวะสงบ
จังหวะสงบแล้วก็มีหลายๆจังหวะชีวิตนะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ครั้งนี้นะ2016เราก็เลยมาทำเป็นจังหวะหัวใจ
ครับ
ค่ะ
นะฮะในเวอร์ชัน2016 ก็คือ EDM นั่นเองเพราะตอนนี้กระแส EDM ค่อนข้างจะมาแรงเนาะ
ค่ะ
ฮะ
EDM นะเห็นงานต่างๆก็จัดมี EDM เยอะแล้วก็เอ๊ะอยากจะลองชิมลาง
เออ
EDM บ้างเล็กๆน้อยๆก็เลยลองมาทำเป็นเวอร์ชันนี้ดู
ครับ นี่อยากฟังยังฮะ
อยากฟังสิคะจังหวะหัวใจ 2016 ออฟเนี่ยได้ฟังไปแล้ว
ครับ ใช่
เบียร์ยังไม่ได้ฟังเลย
ฮะถ้างั้นให้พี่บี้ไปเตรียมตัวนะฮะจังหวะหัวใจ
ยินดีครับ
2016 นะครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชมกันสดๆ
โอ้โห ค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่แน่นอนทุกคนรู้ว่าพี่บี้เนี่ยอยู่ในวงการมา
ครับ
10 ปีแล้ว
ครับ
แต่ทุกคนก็รักแล้วก็เห็นถึงความสามารถที่พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆแล้วแฟนๆก็รักเขามากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน
ครับผมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ไปพบกับโชว์พิเศษจังหวะหัวใจ 2016 จากบี้สุกฤษฎิ์
โอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคร
ขอบคุณนะคะ
ั บ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วย
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยว พี่บี้อยู่นี่
ไปไหนไปไหน
อ๋อพี่บี้
โอ้โห
ครับ
โอ้สุดยอด
มันมากเลยอ่ะ
ครับ
เยี่ยมมาก
นี
จังหวะหัว่ใจ 2016
ครับครับ
ค่ะ
และถ้าสังเกตดีๆ มีการรวมเอาท่าเต้น
ครับผม
จากเพลงเก่าๆมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช
เอาออกซิเจนไหม
่
มี
ฮะพี่
โอ้ยนี่สบายมาก
โอ้ยอย่างนี้สบายสบาย
กำลังดีกำลังดีครับเพราะ
ผม
ไม่หอบเลย
คอนเสิร์ต
ชอบท่านี้มากที่สุดอย่าง
อะไรครับ
อะไรเนี่ย
ท่าหัวใจถ้าคุณทำคลื่นเยอะจะเป็นปลาโลมา สองอันก็พอครับ
โอเค
นี่จังหวะหัวใจ มีเมื่อกี้เห็นนี้ด้วยกินข้าว
ใช่ครับ กินข้าวท่าต่างๆเรารวมไว้ในเพลงนี้
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานได้เกิดใครได้ชมI Need Somebody ภาคพิเศษ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้ง Someone Someone โทรมาว่ารักมากมายเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
นี่ในคอนเสิร์ต
แต่อันนี้แข่งในคอนเสิร์ตมีเยอะกว่านี้แน่นอน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ที่มาโชว์นี้เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกชิ้นอร่อยขึ้นเท่านั้น
ครับ
นี่
นั่นคือน้ำจิ้มนั่นเอง
ครับผม
ตึกโป๊ะนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะคิดอยู่ตั้งนานอะไรทำให้ลูกชิ้นอร่อย น้ำจิ้ม
วันนี้มารายการนี้ก็เลยเปิดประตูไม่กว้างมากให้ชมกันก่อน
ครับ
อะไร
อะไรฮะ
จริงเหรอฮะ
คะ
แง้มนั่นเอง
โอ้โห
ครับ
บี้มาแต่ละทีเนี่ยเราเข็มขัดสั้นทั้งนั้นเลยฮะ
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
คาดไม่ถึง
ครับ
จริงๆอันนี้ก็มุกนานแล้วเนาะ
เอามั่ง
ครับ
ต้องพูดคุยสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะพี่บี้
ครับ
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 เฉลิมฉลองทั้งทีไม่ได้มาฉลองคนเดียวแน่นอน
ครับ
ครับผม
จะต้องมีเดอะแก๊งมาด้วยใช่ไหมคะ
The Gang ฮะก็จะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับเรามาก่อน
ความสัมพันธ์
มีความสัมพันธ์
แบบไหนฮะ
ก็อาจจะเคยร่วมงานกัน
ครับ
หรือว่าคนที่เราชื่นชอบ
ครับ
ในช่วงจังหวะชีวิตต่างๆคนนี้เราเคยชอบผลงานของเขาอยากร่วมงานด้วยก็อาจจะนำมาร่วมงานหรือว่าคนนี้เราเคยเป็นข่าว
ค่ะ
ครับ
พามาร่วมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแขกรับเชิญนี่ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะทุกคนมีความสัมพันธ์กับเราหมดครับ
ผมว่าถ้าเอาแค่คนที่เคยเป็นข่าวผมว่าก็ล้นเวลาคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
ค่ะ ไม่เยอะไม่เยอะเอางี้มีคนที่อยากจะร่วมงานด้วย แล้วมีคนที่ไม่อยากจะร่วมงานด้วยไปขึ้นคอนเสิร์ต
ครับ เมื่อกี้ผมเห็นมี SMS บอกว่าอยากให้พี่บี้ขึ้นไปอ่านข่าวคอนเสิร์ตว่าจะเชิญคุณภาคภูมิขึ้นไปด้วย
อ๋อแล้ว บี้ครับว่างฮะเคลียร์งานหมดเลยฮะ
พี่บี้พูดถึง SMS นี่
ครับ
ครับ
วันนี้ส่งมาหาพี่บี้เยอะมากเพราะว่าเราตั้งคำถามไปด้วยว่าอยาก
ครับครับ
ครับ
เห็นอะไรในคอนเสิร์ตพี่บี้สุกฤษฎิ์
ครับ
และเพราะอะไรพี่บี้เลือกมาแล้ว
จ้ะ
ครับ
ครับ
3 อันนะคะแต่เราขออ่านอันที่ยังไม่ได้เลือกก่อน
ครับ ครับ
มี
อ้าว
อยากเห็น
เดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าส่งมา
อันที่เลือก ส่งมาเยอะไง
ใช่
ทั้งที
อ๋อ
อยากเห็นพี่บี้ถอดเสื้อ
ครับ
อ๋อถอดเสื้อเคยทำมาแล้วทั้ง3คอนเสิร์ต
บนคอนเสิร์ต
ทำแล้วใช่ไหม
เลย
ใช่
Love Attack Love My Love ไม่กลัวทำมาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้น
ก็เลยไม่แซ่บก็เลยว่าจะถอดกางเกง
เฮ้ย
เฮ้ย
เนาะ
ใช่
เดี๋ยว
อ้าว
นี่ก็เห็นดีเห็นงามนะฮะ
อ้าวเหรอ
ครับ
อยากเห็นพี่บี้กับคุณบอยร้องเพลงคู่กันค่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องถามบี้แต่ต้องไปถามพี่บอย
ใครส่ง message อันนี้มาเนี่ย
อันนี้เราต้องถามพี่บอย
ต้องถามพี่บอยครับแหมคุณเขาต้องเลือกผมไม่ใช่ให้ผมไปเลือกเขา
อ๋อ
แหมคุณก็เขียนมาได้
ก็เขาส่งมานะคะ
มีอะไรอีกฮะ
ครับผม
อยากเห็นพี่บี้ทอดหมูยอแจกบนเวที
โอ้โห
ทำได้ไหมพี่
ก็ต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงอ่ะสมมติคอนเสิร์ตเราวางไว้2 ชั่วโมงใช่ไห
ค่ะ
โชว์เพลงสักชั่วโมงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงก็เอากระทะใหญ่ๆมานั่งทอดกันนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนเป็น
ครับ
อยากเห็นหมูยอพี่วี่
เฮ้ยพี่บี้มีหมูยอด้วยครับ
เนี่ยคุณภาคภูมิมาเข้าเรื่องนี้ตลอดเลย
ใช่
พกไปกินจากบ้านพกไปกินจากบ้าน
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ
ครับ
ได้เวลาแล้วมา 3
ครับ
ครับ
SMS ที่พี่บี้เลือกมาเดี๋ยวให้พี่บี้เป็นคนประกาศดีกว่านะคะ
ครับผม
ครับผม
นี่
อ่าฮะ
ข้อความคือ
อยากเห็นพี่บี้แต่งหญิงครึ่งตัวชายครึ่งตัวแล้วร้องเพลงคู่ตัวเองค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงคู่ตัวเองด้วย
รู้แล้วคอนเซปต์แบบนี้คือต้องแต่งครึ่งหนึ่งแล้วก็หันไปด้านนี้แล้วอีกด้านหนึ่งหันไป
อ๋อ หันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
มีแต่คนคิดแบบนี้แต่
ด้านนี้ ใช่ไหม
เออ
ผมอ่านแล้วผมคิดอีกมุมหนึ่ง
คิดยังไงคะ
คิดยังไง
ครึ่งหน้าครึ่ง
หญิงครึ่งบนชายครึ่ง
พี่เลือกที่จะแต่งอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่าง
หญิงครึ่งบน
ครับ
ก็ใส่วิกมีนมมีเนิมอะไร
อ่า
ชายครึ่งล่างไม่ต้องตกแต่งอะไรว่าเห็นเด่นชัดอยู่แล้ว
ครับ
โอ้ย อันนี้แค่อันแรก
พี่อุ๋ย
โอ้ยพี่
พี่อุ๋ยทำเสียงแบบดูดุนิดหน่อยหูย
โอ้ย
ลึกแล้วพี่อุ๋ยเขาเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย
ต้องลึกๆหลังๆเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว
อันที่สองค่ะอันที่สอง
ครับผมอันที่สองฮะอยากเห็นพี่บี้เล่นฉากแอคชั่นเป็นไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกาต่อสู้กันบนเวทีตุ้มต้ามบูมบ้าม
ครับ
จริงๆไอ้ message ที่ส่งมาเนี่ยไอ้ข้อความไม่เท่าไหร่แต่ผมชอบตรงตุ้มต้ามบูมบ้าม
ใช่เพราะเขาส่งมาอย่างนี้จริงๆนะ
บ่งบอกถึงอารมณ์จริงๆมี
มีซาวประกอบ
sound ประกอบให้ฮะชอบ
และอันสุดท้ายครับ
อันนี้ชอบใช่ไหมอันสุดท้ายค่ะอันที่3แล้ว
ครับผม
ข้อความว่า
โอ้อันนี้ชื่นชอบมากที่สุดเลยฮะ
ครับ
อยากเห็นพี่บี้อ่านข่าวในคอนเสิร์ตจากน้องกายครับนะฮะ
อ่านข่าวในคอนเสิร์ต
อยากอ่านข่าวคอนเสิร์ตอยากรู้ว่าในหูที่คุณใส่กันนะพูดอะไร
ฮะ
เนี่ยยังมีเสียงอยู่เนี่ย
เขาไม่มีให้แขกรับเชิญฟังเพลงบ้างเลยเหรออะไรเงี้ย
เราไม่ได้ฟังเพลง
อ้าวเหรอ
มีคิวมีอะไรต่างๆอย่างนี้พี่
อ๋อเหมือนเวลาแบบพี่ๆทะเลาะกันเองอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงปลอบใจดูไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เนี่ยขณะที่พูดอยู่ตอนนี้เขาก็ยังพูดอยู่
อุ้ย
นี่เบอร์โทรศัพท์ผู้โชคดีขึ้นไปแล้วนะฮะหน้าจอเมื่อสักครู่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายให้พี่บี้ฝากถึงคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองครบ10
ครับผม
ปีหน่อยครับ
ครับผมคอนเสิร์ตนี้นะครับก็จริงๆแล้วเกิดขึ้นได้เพราะความคิดถึงจากทุกๆคนนะตั้งแต่ปี 2514 นะครับเราก็จะได้รับ message มาตลอดหรือข้อความส่งผ่านจากคนนั้นคนนี้มาเนี่ยว่าคิดถึงอยากให้พี่บี้มีคอนเสิร์ตนะครับและวันนี้แหละประกอบด้วยเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีนะครับก็จะมาทำลายความคิดถึงกัน
ครับ
เอาความคิดถึงมาเต็มคอนเสิร์ตกันนะครับกับ Love 10 ปีไม่มีหยุดนะครับไปเจอกันได้ที่ Royal Paragon Hall 11 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็จองบัตรได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ค่ะเข้าไปเช็คกันบ่อยๆได้นะคะไทยทิคเก็ตเมเจอร์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยน้อยเพราะว่าแบบไม่ได้บัตรที่มันใกล้ชิดแต่ลองเข้าไปเช็คดูตอนนี้นะคะแล้วก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่บี้สุกฤษฎิ์นะ
ค่ะ วัน ค่ะ
ยินดีครับผม
ครับ
ขอบคุณนะคะ
มากเช่นกันครับผมมากครับผมมากครับ
ครับ
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรายังมีแขกรับเชิญอีก2ท่านนะครับน้องกันและน้องไมเคิลจากฮอร์โมนนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับถึงหนังสือเล่มใหม่ที่พวกเขาทำด้วยกันครับ
เซลฟี่กันหน่อยครับ
เซลฟี่ค่ะ